ตอนนี้มีแผนอะไรไหมฮะสำหรับในทางการเมือง
ทำหน้าที่เป็นสสให้ดีที่สุดนะคะเพราะว่าอย่างที่เดียบอกว่าเดียใหม่ใหม่กับทางการเมืองมากๆแล้วถ้าเกิดลองสังเกตดูเนี่ยคนรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าเดียหรือแก่กว่าเดียหรืออ่อนกว่าเดียก็แล้วแต่เนี่ย ทุกเกือบทุกคนเนี่ยจะมี background ทางด้านการเมืองมาก่อนคือไม่ว่าจะเป็น คุณพ่อคุณแม่พี่ปู่ย่าลุงน้าอาของเขาเนี่ยจะจะเป็นเป็น back เพื่อ support ให้เขาเกือบเกือบจะแทบทุกคนเลยอย่างเงี้ยแต่สำหรับเดียเนี่ยมันเหมือนตัวคนเดียวมากๆเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่อยู่แล้วและทางทาง ญาติหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทางครอบครัวก็ไม่ได้มีพื้นฐานทางด้านการเมืองมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นเดียเหมือนเหมือนตัวคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน เวลาจะทำอะไรหรือจะคิดอะไรมันต้องคิดแล้วคิดอีกว่าแบบว่าเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่รับแล้วเจอกับปัญหาคือจะมีแค่เดียคนเดียวอะเราไม่มีใครมาช่วยเดียแก้ปัญหาได้ แต่ว่าก็ทางนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรก็ต้องคิดแล้วถามตัวเองแล้วถามตัวเองอีกแล้วก็ลองปรึกษาคนรอบข้างและโชคดีว่าทางทางพี่สสในพรรครวมถึงผู้ใหญ่ในพรรคเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงเราพอสมควรเพราะเห็นว่าเราใหม่มากกับตรงนี้อะค่ะก็ก็จะพยายามถามว่าน้องเดียโอเคไหมโอแบบได้หรือเปล่าถ้ามีอะไรก็ปรึกษาได้อะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวนี้มองว่ายากไหมครับงานการเมืองอะครับ
ยากค่ะคือเดียว่า ตัวเนื้องานเนี่ยมันต้องค่อยๆเรียนรู้ไปแต่ทำยังไงจะให้อยู่ตรงนี้ได้นานและอยู่ตรงนี้ให้ดีที่สุดอะเป็นเรื่องยากค่ะ คือก็พูดตรงๆว่าสิบเก้ากันยา รัฐประหารเนี่ย มีมีผลกระทบกับกับ ความเป็นประชาธิปไตยของประเทศคือเนื่องจาก ทหารเข้าเข้ายึดอำนาจใช่ไหมคะแต่ถามว่าในในทางส่วนในอันนี้คือในทางการเมืองการปกครองของประเทศแต่ว่าในทางส่วนตัวของเดียสิบเก้ากันยามันไม่ใช่เหตุการณ์ที่ทำให้เดียสูญเสียไง คือเพราะว่าคุณพ่อไม่ได้สูญไม่ได้สูญเราไม่ได้สูญเสียคุณพ่อจากเหตุการณ์ครั้งนั้นแต่เราสูญเสียคุณพ่อจากเหตุการณ์เดือนพฤษภาห้าสาม นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามเดียว่ารู้สึกไงกับเหตุการณ์สิบเก้ากันยามันก็อย่างอย่างที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงคือสี่ปีที่หายไปจนถึงวันนี้ก็คือห้าปีที่ที่ที่ประชาธิปที่เรามีความรู้สึกว่าในฐานะประชาชนคนหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าประชาธิปไตยมันมันหายไปนับตั้งแต่วันนั้นคือมันทำให้เกิดเรื่องราวมากมายและเหตุการณ์การเสียชีวิตของคุณพ่อมันก็เหมือนกับเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องที่เกิดมาจากสิบเก้ากันยา หนึ่งเลยคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่สิบเก้ากันยาเรื่อยมาจนถึงการเสียชีวิตของคุณพ่อและจนนับจนถึงปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เดียเคยพูดกับหลายๆสื่อเลยว่า เดียอยากเดียอยากจะเผยเดียเขาเรียกอะไรเดียอยากจะประชาสัมพันธ์ให้กับคนรุ่นใหม่รวมทั้งเด็กๆว่าจริงๆแล้วการเมืองเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยเดียไม่อยากให้เด็กๆหรือหรือหรือคนที่คิดว่ายังแบบ โอ๊ยฉันยังใช้ชีวิตได้ตามปกติอะไรเงี้ยเรื่องการเมืองเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เป็นเรื่องของนักการเมืองที่เขาจะ แก้ปัญหากันเดียอยากเดียอยากจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอยู่ใกล้ใกล้เรามากเลยคือระหว่างที่คุณพ่อเนี่ยเอ่ออยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุมที่ราชประสงค์หรือหรือตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่ราชดำเนินก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ใช้ชีวิตตามปกติอะค่ะคือคุณพ่อเขาก็ไม่ได้ให้เดียเข้าไปมีส่วนร่วมอะไรมากมายแค่คุณพ่อเขาก็พูดแค่ว่าน้องเดียใช้ชีวิตของน้องเดียไปตามปกตินะตื่นเช้าไปทำงานตอนเย็นกลับบ้านมาไปสังสรรค์เฮฮากับเพื่อนเรื่องข้างนอกบ้านหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณพ่อจะลุยเองโดยที่เขาไม่ได้ทำให้เราต้องรู้สึกเดือดร้อนหรือว่าคิดมากกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันพอมันพอเราเสียคุณพ่อไปแล้วเนี่ยเราก็แบบเฮ้ยจริงๆเราเราน่าจะสนใจมันนะเหตุมันอยู่ใกล้ๆเรามากเลยถ้าเกิดเราได้ศึกษามันตั้งแต่ต้นเนี่ยเราคงอินกับมันมากกว่านี้แล้วเราคงรู้ว่าอะไรเป็นอะไรมากกว่านี้ จริงๆถามว่ามันมีโอกาสไหมคือเดียว่าทุกอย่างมันมีจุดในการแก้ปัญหาของมันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเดียว่าเรื่องอย่างเงี้ยคือมันก็ต้องใช้เวลาในการประนีประนอมกันอะไรเงี้ยคือทำยังไงให้คนให้คนรู้สึกว่า คือตอนเนี้ยมันเหมือน เราก็กำลังร้อนเขาก็ยังร้อนกุ่นๆอยู่เงี้ยทำยังไงรอเวลาให้ทั้งสองฝ่ายเริ่มเย็นลงแล้วแล้วเข้ามาคุยกันได้อะค่ะเดี๋ยวว่ามันมีทางอยู่แล้วแต่ว่ามันต้องใช้เวลาซึ่งเดี๋ยวว่าตอนนี้ทางคณะกรรมการกรรมการแบบหลายๆกลุ่มหลายๆองค์กรก็หาวิธีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะถ้าเกิดถ้าเกิดเราให้รัฐบาลมานั่งคิดลองให้แต่ละองค์กรมานั่งคิดแล้วก็หาวิธีว่าเออวิธีนี้ดีที่สุดอ่ะลองทำดูถ้ามันไม่ work ลองลองอีกวิธีซิอย่างเงี้ยค่ะมันมันมีทางอยู่แล้วเพราะสุดท้ายเราทุกคนก็คือคนไทยเหมือนกัน
แต่เดียก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวให้อภัยแต่แต่ถามว่า <laughs> ทางนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่บอกมันก็คือ การปองดองมันก็ต้องใช้กฎหมายด้วยอะค่ะทุกอย่างก็ต้องอยู่ในภายใต้ของคำว่านิติรัฐเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครผิด เดียก็อยากให้เขาว่าไปตามผิดใครถูกก็ว่าไปตามถูกถามว่าในฐานะเดียลูกสาวของเสแดงเนี่ยคุณพ่อเสียชีวิตจากเหตุการณ์เดือนพฤษภาห้าสิบสามจากการโดน sniper ยิงที่ศีรษะเนี่ยถามว่าแล้วเราจะให้อภัยแล้วก็ปล่อยให้เรื่องนี้มันมันมันเลยไปได้ไหมเดียก็ตอบว่าในฐานะลูกสาวมันทำใจไม่ได้หรอกนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเดียก็เดียก็ต้องอยากหาคนผิดมาลงโทษอยู่ดีและเดียก็เชื่อว่าหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นการเสียชีวิตของกลุ่มพันธมิตรหรือการเสียชีวิตของของของกลุ่มคนเสื้อแดงอีกหลายคนเขาก็ไม่ยอมให้บุคคลในครอบครัวของเขาต้องเสียชีวิตไปฟรีๆเด็ดขาด
เรื่องเกี่ยวกับข้อเสนอของคณะนิติราษฎร์ของอาจารย์วรเจตน์เนี่ยเดียเห็นด้วยมากน้อยแค่ไหน
คือ ประเทศไทยคือระบบประชาธิปไตยปกครองระบอบประชาธิปไตยตั้งแต่พอศสองสี่เจ็ดห้าใช่ไหมคะมันก็คือการปกครองระบอบประชาธิปไตยคือ เสียงข้างมากของประชาชนและทุกอย่างอยู่ภายใต้กฎหมายอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเสียงข้างมากของประชาชนเป็นยังไงเราก็ควรจะยอมรับในสิ่งนั้นถ้าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศว่ายังไงมัน เราก็ควรจะทำอย่างนั้นนะคะแต่ว่าสำคัญก็คือทุกอย่างจะต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า ถ้ามาเออ ไม่ว่าจะเป็นคณะปฏิวัติคณะรัฐประหารหรือหรือทหารก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในคำว่าประชาธิปไตย เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ประชาชนว่ายังไงไม่ว่าจะเป็นอาการเลือกตั้งที่ผ่านมา
ครับ
เสียงส่วนใหญ่ของประชาชนได้เลือกให้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็ได้เป็นรัฐบาล เพราะฉะนั้นเดียอยากให้คำนึงถึงตรงนี้ดีกว่าว่าคำว่าประชาธิปไตยคือเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน ว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้น
อืม
ค่ะ
หมายถึงว่าในประเด็นของการลบล้างพิษของรัฐประหาร สิบเก้า กันยา สี่เก้า นี่ฮะ เรียกว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนในการที่จะลบล้างพิษ ต่างๆที่เกิดขึ้นหลัง สิบเก้า กันยา
เรื่องนี้ต้องอาศัยองค์ประกอบหลายอย่างแหละทางด้านทางทางไม่ว่าจะในด้านของตัวบุคคล
ครับ
ความคิด มันต้องใช้หลายๆอย่างถ้าถ้าบุคคลเหล่านั้นและความคิดพวกนั้นยอมรับในการลบล้างก็ดีไปประเทศจะได้กลับมาสู่คำว่าประชาธิปไตยอย่างแท้จริงสักที